ดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคน เบิดส่องสุบอนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้แพรวาสิมารีวิวเนาะจ้ะเนาะ สั่งของออนไลน์จ้ะ สั่งของออนไลน์นี่เป็นหยังเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ มาลุ้นกันเลยว่า ในนี่มันเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ากล่องมันเบิ่งแน่นี่ กล่องน่ะพี่น้อง เขาเบิ่งนี่ล่ะซัว ที่มันอ่อนมันหยังนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เขาฉีดยา เขาฉีดไอ้นั่นเนาะจ้ะเนาะ ฉีดอีหยังที่ว่าอันกันโรควิบับนี่จ้ะ เขาพ่นยาพ่นหยังมาจ้ะ ตามกล่องน่ะจ้ะ จนเละเบิดกล่องใหม่ๆเนี่ย มาเปิดเบิ่งนำกันเลยจ้ะ ว่ามีหยังในนี่จ้ะเนาะ แทนแทนแทน มาเบิ่งนำกันจ้ะ แพรวาขอตั้งกล้องก่อนเด้อจ้ะเด้อ แป๊บ สบายดีพี่น้องจ๋า นี่มาเบิ่งกันเลยจ้ะ ตั้งกล้องเลยจ้ะ อ้าย ตั้งกล้องกันจ้ะ แทนแทนแทนจ้ะ นี่ แต่งๆ นี่คือหยังวะติ นี่ก็คือ เตา เตาทำด้วยไอ้ถังลมอะจ้ะ ถังลมน่ะ อันนี้ราคา 370 บาทจ้ะพี่น้องจ๋า เบ็ดเสร็จรวมค่าส่งเลยจ้ะ ส่งฟรีนี่แหละ ไอ้ส่งฟรีนี่มันก็รวมกันนั่นเด็ก เขาคิดมาอย่างนั้นแหละจ้ะ อันนี้คือ 370 บาทนะคะ เนี่ย มาเบิ่งเตาจ้ะ พกพาสะดวกง่ายจ้ะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำทน เป็นหยังคือได้ซื้อนะจ้ะ คือซื้อเตาอันนี้ แพรวาซื้อเตาถ่านแหละจ้ะ เตาถ่าน เตาไอ้ปุ อันนั้นน่ะ เตาถ่าน แพรวาซื้อแล้ว ซื้อแล้วมันอันนั้นมันแตกไวนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเขาใส่อันนั้นเฮ็ดเอาน่ะ มันแตกไว แพรวาก็เลยตัดสินใจซื้อนี่ซะ ถ้าว่าอันโรควิบับหาย แพรวาสิซื้อไปให้พ่อใหญ่อยู่ พ่อใหญ่สิมักอยู่นี่ พ่อใหญ่พรอยู่ลาว ฝั่งลาว นี่ ง่ายสะดวกสบายจ้ะนี่ สะดวกสบาย พกพาไปสบายเลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่ข้างในมัน มันก็เป็นอันถังอันนั้นน่ะพี่น้อง ถังที่ว่าถังลมน่ะนะ ถังลม มันคล้ายๆอันเตาปิกนิกกันจ้ะ เตาที่ว่าอันถังแก๊สปิกนิกอันน้อยน่ะ คล้ายๆเตาแก๊สอันน้อยนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้เบาเด้ มันเป็นถังลมนะ เขาเอาใส่ถังลมที่ว่าอันนั้นน่ะ มาเฮ็ดจ้ะ นี่เขาเจาะให้ตรงนี้ เจาะหลุมแล้วก็มีขาตั้งพร้อมเด้ เดี๋ยวแพรวาใส่เบิ่งจ้ะ อันนี้นี่ มีเตา มีอันขาสามขาตั้ง เวลาเราตั้งพื้นนะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีที่หิ้วอย่างดีเลยจ้ะนี่ เขาเฮ็ดแน่นหนาถาวรมาอยู่จ้ะนี่ ก็เจาะจากตรงนี้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ ตัดออกจากตรงนี้แล้วมาต่อใส่กันตรงนี้ เวลาเรายัดฟืนเนาะพี่น้องเนาะ ยัดฟืนเข้าทางนี้จ้ะ ยัดฟืนเข้าไปในนี้ แน่นหนาถาวรเนาะพี่น้อง พอซื้ออยู่จ้ะ 370 เนี่ย รวมส่งหมดแล้ว เพจอื่นน่ะมัน 400 กว่าบาทจ้ะ แต่ถ้าแพรวาได้ไปลาวแล้วจ้ะเนาะ ไปฝั่งลาวสิซื้อไปให้พ่อใหญ่อยู่จ้ะ จักสองอัน สั่งให้พ่อใหญ่อยู่จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สาวลาวพากินแพรวาแล้วพี่น้องเนาะ น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ เงินใช้ได้หลายเด้อพี่น้องจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆ จ้า ขอบคุณ FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามแพรวาแล้วจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็ถามแพรวาแน่จ้า ขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะ แพรวาจะกลับไปหาเบิดทุกคนจ้ะ ถึงบ่ได้ไปนี่ ผู้ใดมาหาแพรวา มาบ้านหนึ่งแพรวาสิจัดให้ห้าคันรถเลยจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจุ๊บๆ จ้า